Anyona mũciĩ nĩekũrakara akĩrakara we ndahotaga. Anyona mũciĩ nĩekũrakara anyona mũciĩ nĩekũrakara nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie. Anyona mũciĩ nĩekũrakara anyona mũciĩ nĩekũrakara nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie.
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Wiro นะครับผมซึ่งมีขอเข้ามานั่นเองนะครับวีโร่หน่อยครับพี่จัดไปครับน้องชาย และวันนี้เราเอาพลังแฝง Curse of Death มานะครับไอ้ตรงสีเหลืองเป็น Curse of Death อ่ะผมห้อยเป็นอัตรา critical บวกจากไอเทมนะครับแล้วก็พลังแฝงมันจะบวกจากไอเทมนะครับผม ประมาณนี้ จั่วจั่วหัวเลยนะครับจั่วหัวคลิปผมจะเกริ่นไว้ที่ ผมจะออก Slick Sting เครปเซนติแล้วก็เจาะเกาะสักหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวดูก่อน Broken Spear หรือว่า เจาะเหลืองดีนะครับ แต่มันตีช้าแบบนี้นะผมก็ออกรองเท้า War Boots นะครับ มันก็ยังตีช้าผม คิดว่าเราน่าจะออก Slick Sting ก่อนนะครับผม Slick Sting นะไม่ใช่จีสติง ไปชุดว่ายน้ำกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ระวังระวังวีโร่ไว้ เอ้ยไม่ใช่ตัวที่เอาชนชื่ออะไรวะ บีแจนนะครับ แรงมาก เราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ โดยที่เรามันเป็นแบบ rune Rampage ด้วยนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ rune เจาะรอยที่แบบต้นเกมอาจจะแรงเลยบวกด้วย Curse of Death นะครับ คราวนี้มันก็อาจจะดูว่าเบาหน่อยนะในช่วงต้นเกมแบบนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราไปดูที่เลนกลางครับ จังหวะนี้
Are indeed crazy.
แล้วอัพเลเวล4มาแล้วด้วย แล้วไม่ต้องถึงมือผมครับ แต่ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงพี่แจนหรือเปล่า เราชาร์จรอแล้ว บึ๊บ เอา โอ้โห เกือบจะเท่ละ ดันไปติด stun ของ skill หนึ่งแต่ไม่เป็นไรเรากักให้เพื่อนได้ skill ultimate ของเราสามารถกันแบบว่าเหมือน BKB หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับกดได้ มากันต่อที่เลนล่างแล้ว เราขึ้นเป็นแบบนี้เลยครับ ไม่ชอบเลยว่ะ เป็นแบบขัดใจไวโจอ่ะ ตีช้าไปครับ มันจะไม่แรงนะช่วงต้นเกม แล้วผมแจ้งเพื่อนว่าเฟรกูพร้อมรู้โผล่มาหนึ่งทีผมกดรอชาร์จเลย กิวหนึ่งชาร์จ แล้วเมมให้อย่างสวยครับ อย่าลืมที่จะกด skill หนึ่งและ ulti ด้วยนะครับ skill หนึ่งก็เราจะสามารถแบบกดตีได้เลยนะครับ เวลาที่เรา stun เขาได้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับตอนไม่ติด meta นะแต่เล่นฮาขับรถแรงอยู่นะครับ ว่าจะกลับบ้านแล้วแต่มันช่วยเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ แต่พูดในสารภาพเลยตามตรงมาเอาคลิปนะมาไม่ทันไม่ได้มาช่วยเพื่อนหรอก <laughs> มาไม่ทันด้วยจนเลย แต่ว่าได้คิวอยู่ ก็เคลียร์เป็น3แบบนี้แล้วทุบนะครับ จังหวะนี้เราต้อง warp แล้ว warp กันให้ดีนะเพื่อนๆระวังไว้ อ้าวใช้ skill แบบนี้ขอรอชาร์จแบบ จัดเต็มแบบเกินหลอด ไม่แรงเลยว่ะ แสดงว่าเซตนี้ผมเคยเล่นอยู่แสดงว่ามันจะแรงในช่วงประมาณกลางเกม หรือว่าตอนที่เรามีของนะครับ3ชิ้นผมคิดว่า3ชิ้น ขี้ใหญ่สตีซิง เจาะเกาะ3ชิ้นนี้เลยผมคิดว่าดี ถ้าตอนนี้มันไม่มีความแรงเลย Who am I Who am I จะสแมัชแต่ไม่เป็นไรครับเราได้อันติของเขาไป
ป้อมเลนมังกรของเรา
ทำให้เขาไม่สามารถเติมเพื่อนได้เลยครับ สำหรับคนที่เล่นปีแจนต้องการเติมเพื่อนอยู่แล้วเนาะไม่ก็ solo queue ในเลนครับแต่ว่าในเรื่องของที่ เรากดดันเขาได้นี่เป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนจะได้ ไม่โดนชนในเลนอื่นเนี่ยครับ เหมือนเดิมนี่แล้วกักเคลียร์3ครับเคลียร์แบบ LE ตีป้อมได้หรือไม่ลองดูก่อน แต่น่าจะตีได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมถ้าดูไม่ผิดนะเอลดอร์ไล่เจ้าบีแจนไปอยู่นะครับตรงนี้สวยเลย และเราก็มาเซตของเป็นเครปเซนตินะครับ จังหวะเคลียร์เลนนะครับตอนนี้ offlane ก็ต้องการเคลียร์เลนนะ ผมกลับไปเติมเลือดมา วีร่าก็ไปเคลียร์เลนให้ผมผมก็จะมาเคลียร์เลนเลียเคลียร์เรือโทษทีเคลียร์เลนแทนวีร่าเธอจะไปเลียซะแล้ว
You are indeed crazy.
เอาเลยเพื่อน ตันต่อ เชียร์ซีซีกันอย่างสวย เทนตันครับผมรอ stun ให้อีกทีเพื่อที่เขาจะไม่ได้กด ulti หนีนะครับ มาแป๊บเดียวเลือดโลยและกลับที่เดิมด้วยแล้ว นึกว่ารู้ นึกว่าเห็น ตรงนี้นะครับ เลนบน ค่อนข้างยากเลยถ้าผมเข้าไปกระโดดเมื่อกี้ผมอาจจะตายแทนได้นะครับมันเป็นไอ้เจ้าตัวฮิวค่อนข้างแรงนะในเพจนี้ นี่ว่าตอนนี้เกมมันทรงๆนะครับทรงๆ ส่ง มันก็ไม่ส่งนะเพิ่งไปดู score kill มา 11-3 แต่ว่าเลนบนเขาแข็งมากเลยครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าวแข็งแบบนี้ ไม่ถึงว่ะ ลองดู จีดเอาสุด ช่างแม่งแล้วถึงไม่ถึงแล้วค่อยว่ากัน
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้ต้องมีคนเสียสละถ้าอย่างนี้ต้องมีคนเสียสละเมื่อกี้เทน เสียสละให้แต่ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับเขาได้ไปทั้ง2ตัว แบบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ Oh my god Oh my god ตายยกตีครับในจังหวะนี้
You are indeed
นี่เสียงของพี่แจด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาชนผมหรือว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ถูกโจมตี
นะแสดงว่าติดหินรถหายไปแล้ว จังหวะเคลียร์คีครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมคิดว่าต้องเล่นดักสักที่นึงต้องอ่านเกมว่าเขาจะเดินไปทางไหน ถ้ามันขึ้นบ้านไม่ได้เนี่ย ผมสลับเลนแล้วให้ carry ได้ฟาร์มเลยครับ เป็นผมที่แบบ โอ้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ที่ไม่ได้ฟาร์มเอง โอ้โห ไม้หนึ่งชีวิตจะพอหรือไม่ถ้าเทลนัทไม่มา โอ้โห ไม่มาก็ตายอยู่ดีครับโคตรแรงเลยพี่แจน มาถึงตรงนี้ครับเราเสียป้อมขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอ้และเทลนัทยิงแรงมากครับ จริงถ้าไม่ดักนะไม่ดักหรือว่า ไม่มีฟิกเล่นผมคิดว่า ต้องเล่นจังหวะที่เขา เผลอตัว เขาแยกอะไรอย่างงี้นะครับแต่โหอยู่เกาะติดเลยอะเรียกว่าชีวิตคู่รักกันเลยดีครับ ปล่อยได้ปล่อยกันตัวกันไม่ได้เลยครับ พาร์ตี้ตายเกิดแล้วก็ยัง เพิ่งใช้ไปด้วยนะครับ
You are indeed crazy.
พี่แจ๊ดอยู่ตรงนี้ขึ้นบน3เทนโดนนะครับ ก็รีบขึ้นไปสมทบอยู่แต่ว่า อ้าวมาตรงนี้มาตรงนี้นี่เพื่อนตรงนี้เลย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  โอ้โหแล้วมันอุ้ยมันเห็นวีล่าว่ะ กูเมม แล้วได้อีก3 โอ้โห ดักทันพอดีครับ แต่แผลที่เกือบแตกวีล่าเข้ามาสุดท้ายแล้วซิลโผล่มาพอดีครับ สวยเลยนี่เพื่อนไล่ไปแล้วเราเอา รับไป รับไปเพื่อน ขอโต้ ใช้ขอแทช นี่ครับ3 item ที่ผมบอก ให้ชาร์จทีเดียว แตกยกตี้ เลออฟดีอาร์มาเลยโอ้โหรวยเลยทีเดียวครับ จังหวะเมื่อกี้นะครับผมจะ อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไปดักตรงนั้นนะครับตรงที่ ผมโดนตีป้อมด้านล่างไปใช่ไหมแล้วคราวนี้เขาโยกขึ้นไปเลนกลางแล้วเพื่อจะไปหาเทนนะครับไปหาเทนตรงที่เลนบนใช่ไหมแต่ว่าเทนเนี่ยการป้อมได้นะครับเขาก็เดินที่กลางแม่น้ำ ผมเห็นเขาเดินกลางแม่น้ำแล้วคราวนี้ ผมลองวัดใจดูว่า L ซ้ายเนี่ยมีไหม L ซ้ายไม่มีเรารีบไปดักตรงนั้นเลยนะครับก็ ลองดูนะครับลองแบบสังเกตแมปลองดูว่าที่ผ่านมาเราเคยเล่นแล้วเราเคยโดนดักแบบไหนบ้างนะครับลองจากประสบการณ์ดูนะครับเมื่อกี้ก็ ฟุกด้วยอะไรด้วยนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปกันต่อครับ
รวมตัว
อยู่พวกนี้ แล้วน่าจะบึ้มอ่ะ flicker ไม่มีว่ะเพื่อนแล้ว พลิกไทยสอง คราวนี้ เทนเอาให้ว่าคราวนี้เทนเอาให้ว่าอย่างสวยว่า ผัดกัน flicker ครับผมใช้ไปแล้วคราวนี้ เทนเสิร์ฟให้อันนี้โคตรสวย
ยังไม่พร้อม
สวยจริงว่ะซิล คราวนี้เรามี ulti เข้ามาแล้วนะครับเรียกว่าสลับกันใช้กับ เทนนะคนละจังหวะกันนะครับต้องลองดูว่าเราจะใช้จังหวะไหนดี อันนี้เพื่อนเอาป้อมให้เลย ต้องเล่นแบบนี้ เอาละเวลาขึ้นป้อมตอนนี้9วินาทีกับซิลที่เกิดนะครับ จะเล่นหรือไม่แล้วเพื่อน flicker เข้าไปผมชาร์จรอที่จะล้วงตัวสำคัญโอ้สำคัญฟาด2ที แบบนี้สวยดีครับผม อุ้ยชาร์จทีเดียวนะผมชาร์จทีเดียวแล้วตีเทลนัส2ทีตายเลยนะเลือดเต็มแล้วนะเพิ่งออกจากบ่อ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวีโร่ก็ เรื่อง flicker ผมคิดว่าเขาเนี่ยใช้ flicker ได้ค่อนข้าง ที่จะแบบโอ้โหกว่าจะล้วงได้อะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่ได้ดักในพุ่มนะครับหรือว่าถ้าเกมแบบฝั่งตรงข้ามนำแล้วเราต้องหาดักกันมันจะเหนื่อยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวีโร่สายคินะครับตี2ทีตายนะครับบวกกับ ulti ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม